พี่รุ่นพี่กินก่อน
เมื่อกี้ป๊าป๊าใส่ไป
ว่าชิต้าเชย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะพวกเราก็อยู่ในช่วง Sister Challenge ค่ะ
แล้วว่าแต่ชื่อเกมมีชื่อว่ายังไงเหรอคะน้องวาวา
ชื่อเกมก็มีอยู่ว่า ปิดตาทายรสเลนั่นเอ
โอ
ง ก็น่าสนุกมาก
้ ใช่แล้ว
ก็คือมีเพื่อนๆคอมเมนต์บอกนะคะ ว่าอยากให้เราเล่น challenge นี้มากๆ แล้วก็ไปเห็นช่องอื่นทำนะคะ ก็น่าสนุกมากๆเลยเนาะวันนี้แหละก็เลยมาทำวันนี้เราก็มีเรมาทั้งหมดเจ็ดร
เจ็ดร
ส
สโดยรสแรกจะมีชื่อว่า
ว่า Extra Barbecue
วาซาบิญี่ปุ่น English อะไรเนี่ย เชดดาร์ชี ส
English Cheddar Cheese นะคะ
โนริสาหร่าย
sour cream และหัวหอม
มันฝรั่งแท้ แล้วก็อันสุดท้าย
รสหมึกย่างนั่นเอง
แล้วว่าแต่กติกาเป็นไงเหรอคะน้องวาวา
ก็คือนะคะ เดี๋ยวเราสองคนจะเป่ายิงฉุบกันค่ะ แล้วใครแพ้นะคะ จะต้องใส่ที่ปิดตาอันนี้
ส่วนคนชนะนะคะก็ต้อง
ก็ต้องหยิบเล
หยิบเลมาหนึ่ง
รสไหนมาก็ได้ค่ะรสคนที่ปิดตานะคะทายว่าเป็นรสอะไร
แพ้ แพ้ กิน ใช่แล้
นั่นเอง
ว
แล้วใครตอบได้เยอะกว่ากันนะคะ ก็จะชนะไปเลย
ชนะไปเลยส่วนคนแพ้ก็ต้องได้รับบทลงโทษ
โดนบทลงโทษแล้วบทลงโทษของวันนี้คืออะไรคะ
คือพวกเราจะต้องกินมาม่าเผ็ดเกาหลีให้ได้อย่างน้อยสิบคำนะคะ
โอ้ก็คือวันน้องวาก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนเลยค่ะว่าพวกเรากินเผ็ดไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย แต่กินได้อยู่นิดหน่อย
<laughs> ก็คือวันนี้เรามาทำเพื่อเพื่อนๆเลยนะที่บอกว่าอยากให้เรากินมาม่าเผ็ดงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย
ใช่แล้ว เรามาเริ่มกันเลย
ยิงฉุบ ฉุบ
อ้า
โอ้ น้องว่าแพ้
ว เอารสนี้ดีกว่าเดาว่าน้องวาน่าจะไม่รู้
อุ้ยรสอะไรอ่ะ
อืมกลิ่น
อืม เดี๋ยวดมก่อน
อ๋อเห็นชื่อ เป็นไง
อืมรู้แล้วเหรอ รสหมึกย่างใช่ไหม ใช่ไหม
เปิดมาดู
เย้ นี่แค่กลิ่นก็รู้แล้วว่าเป็นหมึกย่างเดี๋ยวมันเริ่มกัน
เหรอ
เอารสนี้ดีกว่านี่ อุ้ยนี่นะคะ
พอแล้ว
โอ้ ฮะ หืมกลิ่น อ่า เชิญ หวาไม่รู้หรอก ใส่ปากเลยรสอะ ไร รสอะไรรสอะไร
รสชีส
ผิดค่ะพี่วาวผิดนะ นี่รสซาคิวและหัวหอมนะ
อ่าพี่วาผิดหนึ่ง
พี่วาวผิดหนึ่งเย้น้องวาต้องชนะ
นี่เพื่อนต่อไปรสนี้น้องวาต้องไม่รู้แน่
อุ้ยอะไรอะนะ อ่า เฮ้ยเป็นอย่างนี้เหรอ หืมกลิ่น เบื่อกลิ่นอะไรอ่ะ อืมรสชีสใช่ไหม เย้ ถูกอีกแล้ว นะว่าจะเลือกแล้วนะ นี่
รู้สึกเสียวมากเลย
<laughs> พี่วาวมาแล้วนะ อืม กินเลย เป็นไงบ้าง
รสอะไร
อืม รสอะไร
วาซาบิ
มันเผ็ดมากใช่ไหมมันเลยรู้ พี่วาวเผ็ด เผ็ดมากเลยเหรอ
ไงนี่ทำได้
สรุปตอนนี้ใครได้เท่าไหร่
น้องวาได้สองวาได้หนึ่งค่ะ
พี่วาได้หนึ่งอ่าต่อไปเนาะ
เหลืออีกสามรส เคเคอ่ะ โอ้
เอิม ต้องอันนี้ น้องวาไม่รู้แน่นอน
เหยอะไรอ่ะ เผื่อรู้ก็ได้นะ รสอะไรเนี่ย โนริสาหร่ายเหรอ
ผิด
ว้า ยโอ้ยเห็นมันเค็มเค็มนึกว่าจะโนริสา
ตอนนี้ก็คือน้องวาได้สองคะแนนพี่วาได้หนึ่งอยู่
พี่วาวได้หนึ่งคะแนน
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
อ่ายังตามทันอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเลือกแล้วนะ เอาเอา รสนี้ นี่เห็นป่ะอันนี้นะรสนี้
แน่นมากอ่ะ
อ่าเอารสนี้นะแบมือ กินได้
โนริสาหร่าย
โอ้ เก่งมาก พี่วาวเก่งเก่งเก่งเลย
คะแนนตอนนี้น้องวาวาสองคะแนนพี่วาได้สองคะแนนเท่ากันแล้วนะ
สองเท่ากัน
ตอนนี้ไม่ต้องทายแล้วว่าเพราะว่าเหลือสุดท้ายน้องวาก็ต้องรู้อยู่แล้ว
คะ
เออ
เอาอย่างนี้ตาสุดท้ายนี่คือสลับว่าจะเอาทองไหน
พี่วาวซองไหนก็ได้
ทุกคนเลยอีกคนละหนึ่งตา
อ๋อ อีกคนละหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวแม่ให้อีกคนละหนึ่งตาก็คืออีกคนละหนึ่งครั้ง ก็คือจะเอาอันไหนก็ได้อ่าใช่เลือกอันไหนก็ได้
ไหนดี นี่รถนี้เพื่อนๆเห็นไหม อ่า อันนี้เลขอะไร
เลขห้า
โอ้ยเก่งมากเลยผิด
อ้าว โอ้ชมซะดีใจเลย
อ่า อ่ารถอะไร
หุยนางอะไรอ่ะชีสมั้ง
แทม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 
โอ๊ยทำไมไม่รู้
ชีสและหัวหอม
เย
นี่นึกไม่ออกจริงๆเลยว่าอะไรอ่ะ
้อ่าต่อไปพี่วาว ถ้าตานี้พี่วาวทายถูกพี่วาวชนะนะคะแต่ถ้าทายผิดเสมอกัน
ใช่แล้ว
อันนี้เนาะ เอ้ยไม่ใช่อันนี้เลข
เลขหนึ่ง
อ้าวผิดโอ้ยเก่ง เยี่ยมมากพี่วาวน่าจะไม่รู้นี่เพื่อนๆพี่วาวไม่รู้แน่นอนเชื่อน้องวาวเลย <laughs> อืมเชิญกินรสนี้นะเพื่อนๆดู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 อันนี้เดี๋ยวให้พี่วาวกินก่อน รสอะไร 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 รสอะไรว้าว เดี๋ยว พี่วาวยังนึกไม่ออกต้องกินอีกต้องกินอีกรสอะไร รสอะไร
บาร์บีคิวเอ็กซ์ตร้า
เผ็ด นี่คือรสชีสอุ้ยเสมอกันอีกแล้ว
อ๋อแข่งกัน
ทำไงดี
สรุปคะแนนนะคะ
สรุปนะคะพวกเรานะคะเสมอกันค่ะ
คุณแม่เลยให้พวกเราช่วยกันกินคนละห้าคำ
เห็นกันกิน โอ้โหน่ากลัวจังเลยแล้วนี่ก็เป็นโฉมหน้าของมาม่าเผ็ดของพวกเรา
บีบไปปูใส่ปากเขาว่า
นะคะนี่เลย
เตรียมมาครบเซตนะแก้ว
เป็นแบบแห้งนะคะแบบหน้าตาน่ากินแต่จริงๆแล้วเผ็ดมาก น่ากลัวคนละห้าคำนี่น่าจะไม่ไหว
แต่นี้จะเป็นรสแบบแห้งนะคะสีแดงๆเลย
น่ากลัวโอเคเดี๋ยวพี่รุ่นพี่กินก่อน
เมื่อกี้ป๊าป๊าใส่ไปหมดห่อเลยคือซอสหมด
อ่ะพี่วาวกินก่อนเลยกินก่อนเลย
ใจดีมาก
เรามาเริ่มกินกันเลยนะ
มาให้ใครเริ่มก่อน
น้องวาเริ่มก่อน อืม โอ้โหน้ำตาจะไหล เผ็ดมาก นี่แหละกินเลยค่ะ
มา ในฐานะรุ่นในฐานะเป็นพี่เธอที่จะกินเยอะกว่าเธอนิดในฐานะที่เราเป็นพี่น้องกันเดี๋ยวเราจะกินมากกว่านิดนึงโอเคไหม
เผ็ดมาก นะ พี่วาวบอกเผ็ดมาก
อ่ะหนึ่งแล้วอ่ะหนึ่งคำแล้วคนละหนึ่งแล้ว
โอ้ย
อีกคนละสี่คำค่ะ
อุ้ยเยอะไปเฮีย
อ่าน้องวาสาม พี่วาวสาม
พี่วาวบอกขอเสริม
พี่วาวอร่อย ติดใจ
อร่อยเหมือนกันแต่เผ็ดมาก
ห้า ห้าแล้ว
ห้าคำนิดเดียวเองอ่ะโอ้โหดูน้องกินคำใหญ่กว่า
อืม
อย่าร้องไห้นะ <laughs> อ่าโอเคพี่วาวอีกคำหนึ่งนะ
น้องว่าคำสุด
ช่วยน้องกินอีกคำหนึ่ง
น้องว่าคำสุดท้าย
ต้องโทษป๊าป๊าเทหมดซองเลย
โอ้ยเผ็ดไม่เอา
เทซอสเผ็ดหมดซองเลย
เผ็ดมาก
ยังคะ ครบแล้วเป็นไงคะ
เยี่ยมมาก อ่าที่จะหมอเผ็ด กินได้ นี่ค่ะพวกเราก็กินโคตาที่กำหนดแล้วนะคะ อาปาเผ็ดอันหนึ่ง และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้พวกเรานะบ๊ายบาย
เพื่อนๆนะอย่าลืมกดติดตามให้น้องด้วยว่าด้วยนะคะตาปูปูพัดตอนเถอะบ๊ายบาย
ว้าฮ่าฮ่า
จะเป็นใคร
ข้าคือแม่มดผู้ที่จะมาสาปเจ้า
ไม่